มาค่ะ ป้อนยาหลานก่อน นี่
สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ เขาไม่ไอเลย
ใช่
พ่อก็ห่วง อันนี้กินยาสีส้ม นี่คือยาอะไร
ยาแก้ไอ
ยาแก้ไอ โอเค
นี่ค่ะ ถ้า
หนึ่งช้อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้ากินเก่งไหม ถ้ากินเก่ง
อันนี้จะไม่รู้
ร้อนนิด ใช่ ถ้าร้อนนิดนึงไม่เป็นไร ก็ได้
ค่ะ
ก็ได้นี้
โอเค เอา ย่าเทแล้ว อ้าม อุ้ย เตรียมปูเตรียมน้ำให้หน่อย กี่ช้อนคะ ช้อนเดียวนะ โอเค กินให้หมดค่ะ คนอะไรมาเก่งขนาดนี้ พ่อเบ๊นวางไปแล้ว หมดเลยพี่น้อง เก่ง คนมันเก่งอะ
กดติดตามไว้เลย
กดติดตามไว้เลยนะคะ
เย้
ช่อง kaew787
นี่
วันนี้ช่องแม่ย่าแก้ว เอากินให้หมดลูก มันยังอยู่ในช้อนอยู่เลย เอาปู เอาน้ำ